ปัญหาสิ่งแวดล้อม ในช่วงเวลาหลายปีที่ผ่านมา ปัญหาสิ่งแวดล้อมถูกพูดถึงทั้งในเวทีระดับประเทศและระดับสากล และยังถูกยกระดับให้เป็นประเด็นสำคัญที่ต้องแก้ปัญหาอย่างเร่งด่วน จากวิกฤตการณ์การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศหรือ climate change ที่ยิ่งทวีความรุนแรงขึ้นในทุกๆปี การจัดการสิ่งแวดล้อมที่เหมาะสม จึงถือเป็นหนึ่งในภารกิจที่สำคัญที่จะช่วยบรรเทาความรุนแรง และทำให้สามารถใช้ทรัพยากรธรรมชาติได้อย่างคุ้มค่า และส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมน้อยที่สุด ปัจจุบันมนุษย์เราได้มีการคิดค้นกระบวนการวิธีการจัดการและนวัตกรรมที่จะเข้ามาช่วยแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อมในหลากหลายมิติ ซึ่งมีประเด็นที่น่าสนใจดังนี้ ประเด็นที่ 1 น้ำจืด ทะเลและชายฝั่งมหาสมุทร น้ำเป็นหนึ่งในทรัพยากรธรรมชาติที่มีความสำคัญต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์ ทั้งในการอุปโภคบริโภค เกษตรกรรม โลจิสติกส์ ประมง และอื่นๆ อีกมากมาย การใช้ประโยชน์จากน้ำที่หลากหลาย ส่งผลให้น้ำมีการปนเปื้อนจากกิจกรรมการดำรงชีวิตของมนุษย์ แหล่งน้ำจืดที่เริ่มลดน้อยลง ดังนั้น เพื่อการแก้ปัญหา การป้องกันและการใช้ประโยชน์จากน้ำได้อย่างสูงสุด จึงต้องมีกระบวนการจัดการที่ถูกต้องและเหมาะสม ตัวอย่างนวัตกรรม เช่น ระบบกระจายน้ำเพื่อการเกษตรบนพื้นที่สูง ระบบกรองน้ำด้วยพลังงานแสงอาทิตย์ที่จะช่วยแก้ปัญหาการปนเปื้อนของน้ำ หรือการส่งเสริมและพัฒนาการท่องเที่ยวชุมชนด้วยนวัตกรรมทุ่นดักจับขยะในทะเล และนำขยะไปแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ชุมชนต่อไป นวัตกรรมเครื่องเปลี่ยนน้ำเค็มเป็นน้ำจืด ด้วยวิธี Reverse Osmosis เพื่อการอุปโภค
โครงการนี้นะครับในส่วนของเขาเป็นผู้ประกอบการพานักท่องเที่ยวลงเรือนะครับไปเที่ยวในหมู่เกาะต่างๆแถวๆหมู่เกาะพีพีนะครับสิ่งหนึ่งที่เป็นปัญหาของเขามากก็คือราคาน้ำจืดที่เขาต้องซื้อเพื่อใช้ในการนำพานักท่องเที่ยวไปเที่ยวในแต่ละวันนะครับเพราะว่าระหว่างการเดินทางครับเขาจำเป็นต้องมีการอาบน้ำระหว่างหลังจากที่เขาลงในทะเลเพราะถ้าเขาไม่ได้อาบน้ำนะครับระหว่างวันเนี่ยมันจะรู้สึกเหนียวตัวมากในช่วงหน้าร้อนที่เกาะพีพีนะครับน้ำที่ซื้อมาเนี่ยจะมีคุณภาพต่ำจะมีกลิ่นทำให้เป็นอุปสรรคในการที่เขาจะสามารถดำเนินธุรกิจของเขาได้ครับเราก็เลยต้องไปหาข้อมูลในสิ่งเหล่านี้และพบว่าระบบการกรองแบบ RO เหมาะที่สุดและก็สามารถนำมาใช้กับเรือ ซึ่งสามารถเป็นลักษณะเป็นโมบายแล้วเอาไปได้กับเรือในทุกๆทริปที่เขาไปโดยที่เขาไม่ต้องกังวลว่าจะมีน้ำหมดเพราะเขาสามารถแปลงน้ำทะเลให้เป็นน้ำจืด ถ้าเรามีการสามารถเปลี่ยนน้ำทะเลเป็นน้ำจืดต่อไปนะครับการใช้น้ำใต้ดินที่เกาะพีพีครับก็จะน้อยลงก็จะเปลี่ยนมาใช้น้ำบนดินที่เรามีมากมายที่เป็นน้ำทะเลครับให้เปลี่ยนเป็นน้ำจืดทำให้สิ่งแวดล้อมเกี่ยวกับการที่มีน้ำใต้ดินถูกใช้ครับก็จะลดลงครับ ตัวนี้นะครับจะแบ่งเป็น 2 ส่วนครับในส่วนแรกเราจะพยายามปรับตัวอุปกรณ์เดิมนะครับให้สามารถใช้กับโซลาร์เซลล์ได้เพื่อจะได้ประหยัดต้นทุนของทางผู้ประกอบการส่วนที่เป็นสเกลใหญ่ก็คือจะทำการติดตั้งตัวเปลี่ยนน้ำเค็มให้เป็นน้ำจืดนะครับบนฝั่งเพื่อลดปัญหาการขาดแคลนน้ำจืดของบนเกาะต่างๆผมเลยอยากชวนให้นวัตกรทั้งหลายลองหาหัวข้อวิจัยที่เกี่ยวกับน้ำครับก็ตอนนี้ NIA ก็จะมีโครงการนวัตกรรมสำหรับเมืองและชุมชนปี 2567 นะครับอยากให้ลองเข้ามาดูครับและเราจะสามารถได้ช่วยชุมชนได้มากกว่าที่เราคิดครับ
ประเด็นที่ 2 ฝุ่น ควัน และการจัดการไฟป่า สถานการณ์ฝุ่นควันในปัจจุบันทวีความรุนแรงมากขึ้น เห็นได้ชัดจากปัญหาฝุ่นควัน PM 2.5 ที่ในหลาย ๆ พื้นที่ทั่วประเทศไทยมีดัชนีคุณภาพอากาศที่อยู่ในเกณฑ์อันตราย ผู้คนไม่สามารถออกมาดำเนินกิจกรรมกลางแจ้งได้อย่างปลอดภัย และอีกหนึ่งปัญหาจากการเกิดฝุ่นควันคือปัญหาไฟป่า ที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติและจากฝีมือของมนุษย์ ที่ส่งผลกระทบกับมนุษย์และสัตว์ป่า ตัวอย่างนวัตกรรมที่จะช่วยแก้ปัญหาเช่น Smoke Watch Application แจ้งเตือนและเฝ้าระวังไฟป่า จากการเผาในที่โล่ง Dr. Barrier Application ช่วยตัดสินใจในการชิงเผาเพื่อลดปัญหาไฟป่า ประเด็นที่ 3 การจัดการขยะและของเสีย จากสถิติของกรมควบคุมมลพิษ กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ปี 2565 พบว่าประเทศไทยมีปริมาณขยะมูลฝอย 25.7 ล้านตัน เพิ่มขึ้นจากปี 2564 ที่ปริมาณขยะมูลฝอย 24.98 ล้านตัน สะท้อนให้เห็นถึงแนวโน้มความต้องการอุปโภคที่สูงขึ้น หากขยะเหล่านี้ได้รับการจัดการที่ไม่ดีพอ จะส่งผลกระทบทั้งด้านสุขภาพของคนในสังคม ไปจนถึงผลกระทบต่อสาธารณสุข การท่องเที่ยวและสิ่งแวดล้อม ตัวอย่างนวัตกรรมที่จะนำมาช่วยในการจัดการขยะและของเสีย เช่น Green Drive Application การจัดการกากอุตสาหกรรมครบวงจรที่สามารถจัดการกับกากอุตสาหกรรมได้อย่างมีระบบและปลอดภัย Trash Lucky ถังขยะรีไซเคิลอัจฉริยะที่นอกจากจะช่วยปลูกฝังการแยกและทิ้งขยะถูกประเภทแล้ว ยังสามารถสะสมแต้มที่ได้จากการทิ้งขยะและนำไปลุ้นโชคได้อีกด้วย
เราเริ่มมาเมื่อ 4 ปีที่แล้วนะครับ เราพบว่าจริงๆ ประเทศไทยเนี่ยมีปัญหาเรื่องของการจัดการขยะมีปัญหามานานแล้วนะครับ 40-50 ปีเนี่ยเราส่งเสริมให้คนแยกขยะเนี่ยเราก็จะเห็นขยะเนี่ยยังไม่ถูกจัดการได้เท่าที่ควรนะครับ Trash Lucky ก็เลยเกิดมาเมื่อ 4 ปีที่แล้วนะครับที่จะช่วยสร้างแรงจูงใจให้กับคนไทยนะครับในการรีไซเคิลมากขึ้นนะครับส่งเสริมให้คนรีไซเคิลมีความรู้ความเข้าใจและที่สำคัญเนี่ยเราตั้งใจที่จะทำเป็นแพลตฟอร์มนะครับที่ให้คนเนี่ยสามารถส่งขยะเปลี่ยนพฤติกรรมแล้วก็มีนวัตกรรมเนี่ยที่เข้ามาช่วยให้เขาเนี่ยแยกขยะได้ง่ายขึ้น เราใช้กิมมิคละกันในการที่ให้สมาชิกเนี่ยสามารถส่งขยะเข้ามารีไซเคิลกับโครงการของเรานะครับแล้วเขาก็ได้เป็นสิทธิ์ลุ้นโชคอันนี้เรียกว่าเป็นนวัตกรรมง่ายๆเลยนะครับที่เป็นการสร้างแรงจูงใจนะครับการที่เขาแยกขยะเปลี่ยนพฤติกรรมแล้วก็ส่งมาลุ้นโชคเนี่ยก็ถือว่าเป็น business model ที่แรกของโลกก็ว่าได้นะครับเราก็เลยคิดค้นนะครับเรื่องของ Smart Recycling Bin นะครับหรือว่าตู้ส่งขยะอัตโนมัตินะครับที่เรียกว่าให้สมาชิกเนี่ยสามารถแยกขยะที่บ้านนะครับจากนั้นเนี่ยนำมาส่งที่จุด drop ของเรานะครับเขาเนี่ยจะสามารถที่จะเข้าสู่ระบบนะครับเอาขยะชั่งน้ำหนักตามประเภทนะครับและที่สำคัญเนี่ยเขาได้รับผลประโยชน์ทันทีนะครับ ในมิติของสิ่งแวดล้อมเนี่ยการที่เรามีสมาชิกมารีไซเคิลเยอะๆเนี่ยหมายความว่าเราก็ช่วยภาครัฐไปในตัวด้วยในการที่จะลดขยะแล้วก็รวมถึงสิ่งแวดล้อมเนี่ยแน่นอนว่าพอของเหล่านั้นเนี่ยมันถูกนำไปจัดการได้ถูกวิธีถูกที่ถูกทางแล้วก็เป็นธุรกิจหมุนเวียนแล้วกันนะครับเศรษฐกิจหมุนเวียนนะหมายความว่าเราก็ลดขยะที่มันจะอยู่ใน landfill อยู่ในทะเลหรือว่าจะส่งผลกระทบต่อมนุษย์เราหรือสิ่งแวดล้อมของเรานั่นเองนะครับเราเริ่มแค่ 4 ปีเนี่ยเราสร้างเอฟเฟกต์ค่อนข้างเยอะเราหวังว่าในอนาคตพอเราขยายไปแล้วเนี่ยเราก็จะสร้าง Impact ได้มากกว่านี้ขอเชิญชวนนะครับนวัตกรทุกท่านนะครับที่มีไอเดียอยู่ในมือนะครับหรือว่ามีนวัตกรรมอยู่ในมือนะครับเข้าร่วมโครงการนวัตกรรมสำหรับเมืองและชุมชนนะครับเรียกว่าเราจะได้มานำนวัตกรรมที่อยู่ในมือของเราเนี่ยมาช่วยเหลือเมืองแล้วก็ชุมชนของเราเนี่ยให้ เรียกว่ามีนวัตกรรมใหม่ๆนะครับให้กับประชาชนของเรานะครับ
ประเด็นที่ 4 วัสดุหมุนเวียน เป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการจัดการกับเศษวัสดุหรือวัสดุที่เหลือทิ้งทางภาคการเกษตรและอุตสาหกรรม ที่ยังสามารถนำมาสร้างมูลค่าและแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์อย่างอื่น ด้วยนวัตกรรมและความคิดสร้างสรรค์ ตัวอย่างเช่น การนำถุงน้ำยาล้างไตที่ใช้แล้ว และมีความปลอดภัยเข้าสู่กระบวนการผลิตวัสดุทดแทนหนัง บรรจุภัณฑ์กล่องกระดาษไม่ลามไฟจากเส้นใยกล้วย และการนำเอาขยะพลาสติกโพลีเอทิลีนความหนาแน่นต่ำและขยะเหลือทิ้งทางการเกษตรมาผลิตเป็นผลิตภัณฑ์เส้นเชือกพลาสติกรีไซเคิลคอมโพสิต และประเด็นที่ 5 ประเด็นสุดท้าย พลังงานหมุนเวียน เป็นพลังงานทางเลือกที่มีแหล่งกำเนิดตามธรรมชาติที่ได้รับความสนใจทั้งจากภาครัฐ เอกชน และประชาชนทั่วไป เนื่องจากส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมน้อย และสามารถใช้ได้อย่างไม่จำกัด ตัวอย่างโครงการเช่น ระบบผลิตก๊าซชีวภาพ แบบบอลลูนด้วยผ้าใบโพลีเอสเตอร์ โดยวัตถุดิบที่นำมาใช้ผลิตก๊าซชีวภาพได้แก่ มูลสัตว์ ขยะอินทรีย์ เป็นต้น นีโอโซล่าระบบบริการจัดการน้ำเพื่อการเกษตร โดยเป็นการใช้พลังงานจากพลังงานแสงอาทิตย์ในการสูบน้ำบาดาลและ E4C Biodry ต้นแบบผลิตเชื้อเพลิง RDF จากขยะชุมชนที่สามารถนำไปเป็นเชื้อเพลิงทั้งในรูปแบบของไฟฟ้าหรือพลังงานความร้อน จากทั้ง 5 ประเด็นที่ได้กล่าวมา การจัดการสิ่งแวดล้อมที่เหมาะสมจึงเป็นสิ่งสำคัญที่จะช่วยให้มนุษย์ผ่านพ้นวิกฤตการณ์การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศไปได้ และสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้อย่างมีความสุขและปลอดภัย เพื่อส่งต่อสิ่งแวดล้อมที่ดีให้กับลูกหลานในอนาคตต่อไป ดังนั้นฝ่ายนวัตกรรมเพื่อสังคม สำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติ องค์การมหาชน จึงได้เปิดรับสมัครข้อเสนอโครงการภายใต้โครงการนวัตกรรมสำหรับเมืองและชุมชน ปี 2567 ในหัวข้อนวัตกรรมเพื่อการจัดการสิ่งแวดล้อม เพื่อให้เหล่านวัตกรที่อยากมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ได้เสนอแนวทางการพัฒนานวัตกรรม และรับการสนับสนุน เพื่อการนำไปดำเนินการจริงในพื้นที่ โดยสามารถติดตามรายละเอียดได้ที่เว็บไซต์ social.nia.or.th เพราะสิ่งแวดล้อมคือพื้นฐานและต้นกำเนิดของทุกสรรพสิ่งบนโลกใบนี้ มาร่วมกันสร้างความตระหนักและรักษาสิ่งแวดล้อมดีๆให้อยู่กับเราไปนานๆกันค่ะ